พี่น้องเอ้ย ผัวข่อยดี ดี ดีคักดีแน่ดี จนบ่มีหม่องสิเปรียบเทียบเด้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ลกหญ้าทวนทวนอยู่ เอ้ย เอาเมียมานะ เอามาเป็นหมู่ซื่อๆ เด้พี่น้อง บ่ให้ข่อยเฮ็ดเวียก บ่ให้ข่อยเฮ็ดหยังเลย แล้วย้านมือข่อยเปื้อน ย้านเล็บข่อยบ่สวย ให้มานั่งเฝ้า พอได้มีหมู่ปากหมู่เว้าพะนะ โอ้ย ดีคักดีแน่ผัวข่อยนี่ บ่ได้อีกแล้วเด้พี่น้องเอ้ย แบบสิ เอ้ย ป๊าด ข่อยอ่อนซ้อนคักเด้อพี่น้องเอ้ย ผัวข่อยนี่ โอ้ย สุดยอด สุดยอดความดีนะ ปะอีก 10 เที่ย หามาอีก 10 เที่ยก็สิได้บ่บุผัวแบบนี้พี่น้องเอ้ย เอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เฮ็ดเวียกทวนๆ ลกหญ้าเข้า ลกหญ้าเข้า อันนี้เข้าไฮ่เด้พี่น้อง อันนี้เข้าไฮ่เด้นี่ หยอดเอา ตอนหยอดลาวก็เฮ็ดเองเด้พี่น้อง เฮ็ดเอง ขุดหลุมเอง หยอดเข้าเอง เฮ็ดเองเบิดคู่อย่าง เว้าเรื่องข่อยติ ก็มานั่ง <laughs> ใบเล็บอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> เสริมสวย เสริมสวยนะ <laughs> โอ้ย มีความสุขหลายพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นภูเขาบ่พุ้นน่ะ ภูเขางามงามอยู่ข้างหลังน่ะ เขาเอิ้นเขาหัวช้าง เขาหัวช้างพี่น้อง เพชรบูรณ์นะคะ มา หม่องไหนเพชรบูรณ์ <laughs> เห็นบ่พุ้นน่ะ เฮ็ดเวียกทวนทวนอยู่ผัวข่อย โอ้ย ขยันหลาย โอ้ย พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนแท้เนาะ ข่อยได้ผัวดี <laughs> เฮ้ย เบิดโลกนี้มีผู้ใดดีเท่าผัวข่อยดอกเด้อ ข่อยสิบอกไว้ก่อนพี่น้อง ขยัน ขยันมาก <laughs> เว้าหลายน้ำลายแตก น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ย แม่นดีคักผัวข่อยนี่ อารมณ์ดีคักว่าข่อยมื้อนี้นั่งอยู่แดดก็บ่ฮ้อนเป็นใจข่อยขนาดพี่น้องเอ้ย ให้ข่อยมานั่งเฝ้า แดดก็บ่มาแดดใส่เด้พี่น้อง อิหยังสิดีขนาดนี้ อิหยังสิเพอร์เฟกต์ขนาดนี้วะชีวิตข่อยเนี่ย <laughs> ข่อยหิวน้ำ ยายเฒ่า น้ำให้ข่อยกินแหน่ เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ ผัวข่อยนี่บอกเด้อ <laughs> โอ้ย โอ้ยเนาะ เดี๋ยวข่อยเอาน้ำก่อน โอ้ย โอ้ย พี่น้อง <laughs> มันมาทางลัดน้ำก็ได้ โอ้ย เบิ่นมาบัดนึง สงสัยลาวเมื่อย ลาวบ่อยากย่างมา
คือบ่ไปซอยกัน มันละเมอเพ้อหยังอยู่นี่ เวียกมีตั้งเยอะแยะ คือบ่ไปเดี๋ยวนี้ ไปเอาหญ้าเข้าซอยกันพุ้น
นี่เฒ่าอย่าปาก ข่อยถ่ายคลิปอยู่นี่นี่
กูบ่สน ห่วย เฒ่า ใส่แต่ผัวเว้ย
ข่อยย่องเจ้าให้คนทั้งโลกรู้เลยดิ
เว้ย ข่อยบ่ต้องการ ข่อยต้องการคนไปซอย เฮ้ย ว่าผัวบ่ให้ซอยว่าติ
เออ
เจ้าของล่ะบ่ไปซอยเขาอ่ะ งืดหลาย ฟ้าวกินน้ำได้ไปซอยงาน โอ้
เฒ่าอย่าปาก ข่อยถ่ายคลิปอยู่ ข่อยไลฟ์สดอยู่แหม คนสิเห็นแหม อุ๊ย เจ้าปากเฮ็ดอีหยัง
คนเมื่อยเนี่ยฮู้จักบ่ มาซอยกัน เอาเปรียบผัวนี่ เอา
ลาวล้อเล่นนี่พี่น้อง ว้าย ลาวล้อเล่น คือว่าผัวข่อยแสดงคือว่าพี่น้องจะว่า ลาวล้อเล่น
ไผล้อเล่น ไผ ผู้ใดล้อเล่น
ล้อเล่นคือบ่พี่น้อง จะว่าคือบ่ ผัวข่อยเฮ็ดคือบักขนาดเลยนี่พี่น้อง คือคักคือแนว เฮ้ย หยอกพี่น้องเอ้ย หยอก บ่มีหยังดอก หยอก หยอกไปซั่นล่ะ
เกิบด้วยบัดนี้ เกิบด้วยสิลอยไปอ่ะ เกิบด้วยบัดนี้
เกิบก็หยอก เกิบก็หยอก ที่เว้าเรื่องเกิบเบิดเนี่ย หยอก หยอก อีหยังก็หยอกเบิดแหละพี่น้อง หยอกคักเด้
หยอกบ่บัดนี้ หยอกบ่ หยอกบ่ หยอกบ่
เฮ็ดเวียก เขาเฮ็ดเวียก ข่อยสิลงหญ้าหม่องนี้นะเฒ่า ข่อยสิลง
โอ้ย
ข่อยลงอยู่ซื่อนี้นะเฒ่า หม่องนี้ก็มีหญ้าคือกันล่ะ
แต่มาเฮ็ดเวียกมานั่งฝอยอยู่ ไอ้จักดอกบ่ ไอ้จักดอกบ่
เอ้า ข่อยก็ลงมาดิ บ่เอาเฒ่า
โอ้เว้ย
ได้น้อยหญ้า มันนี่ก็หาหญ้าบ่ถือ